สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบกับบ่าวลำปางตามข่าวกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาตามข่าวข่าวเรื่องราวดีๆที่เอามาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยก็คือโครงการรถตัดอ้อยคนละครึ่งปีสองนั่นเองครับยังไงก็ให้รีบสมัครกันด่วนเลยสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยเพราะว่าบริษัทจะช่วยเหลือค่าจ้างรถตัดอ้อยให้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับสมัครตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองครับรายละเอียดจะมีอะไรบ้างนั้นก่อนอื่นจะไปฟังก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับรายละเอียดและเงื่อนไขตามที่บริษัทกำหนดของกลุ่มบริษัทน้ำตาลเอราวัณนั่นเองครับสำหรับการสมัครในครั้งนี้ก็คือจะให้โครงการคนละครึ่งนั่นเองครับเป็นปีที่สองแล้วเพื่อที่จะให้ลดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ลดปัญหาการเผาอ้อยประหยัดเวลาและก็สิ่งสำคัญก็คือประหยัดค่าจ้างนั่นเองและก็จะได้อ้อยสดที่มีคุณภาพดีขึ้นนั่นเองบริษัทจะช่วยเหลือค่าจ้างรถตัดอ้อยก็คือให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองการสมัครเข้าร่วมโครงการกับเจ้าหน้าที่ส่งเสริมที่ดูแลและก็ให้ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรนี้ก็คือ ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด สี่ สี่ ศูนย์ สี่ แปด นะครับแล้วก็ติดต่อคนชื่ออิ๋มเลยนะครับสมัครและก็ลงทะเบียนเพื่อตรวจสอบแปลงอ้อยได้แล้ววันนี้ที่เขตส่งเสริมใกล้บ้านทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเงื่อนไขก็จะเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนั่นเองครับลงทะเบียนและก็ตรวจแปลงอ้อยภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เท่านั้นนะครับสำหรับชาวไร่อ้อยที่สนใจก็ตามประกาศนี้เลยนะครับผมและก็ถ้าชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับมีข่าวคราวคืบหน้าอะไรเดี๋ยวเราก็จะเอามาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยได้รับรู้รับทราบกันต่อไปนะครับ